วันนี้เราจะกินลาบซีนกันนะจ๊ะ วันนี้วันเกิดแม่ใหญ่สอบอกกินบักมี่ด้วยจ้ะเด้อนี่เด้อ โอ้โหลาบซีนวันนี้เนื้ออะไรเนื้อควายใช่ไหมคุณแม่
อืม
เนื้อควายอ่ะ สวัสดีค่ะนะไม่ได้มาตั้งนานอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันเกิดคุณแม่สอนะคะพรุ่งนี้จะแต่ว่าวันนี้เรากินเลี้ยงกันก่อน ลาบซีนควาย ปั๊บ อันนี้คือดำๆนี่คืออะไรสบายนาง
อืม
เห็นปะ
อืม
ผักชีเดียว อันนี้อะไร หั่นไปละ
ค่ะ
โอเคผักเตรียมเตรียมลำบ้านๆเด้อ สองนิ้ว ชึบเอามา เอามาเอาหั่น โอเคอันนี้แดงแดงชอบ หมู หมักหมูย่างเด้อโล เนื้อหมูที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้ว เนื้อหมูสองกิโล โอเคจ้า อันนี้ก็ปลาหมึกเด้อ ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึกสามตัว มาละมา สามตัว เดี๋ยวเราจะทำ ที่เราที่เราจะปั่นนะจ๊ะกระเทียม อันนี้คือรากผักชีกระเทียมแล้วก็เม็ดเม็ดพริกไทยด้วยจ้ะเด้อเดี๋ยวเราจะทำการปั่นกันเลยจ้า ปั่นเสร็จแล้วจ้า อันนี้คือเราปั่นเสร็จแล้วนะ เราปั่นเอาเราไม่ได้ตำเด้อ โอเคปั่นกระเทียม ปั่นเครื่องโอเคจ้า ใส่เรียบร้อยแล้วคลุกเข้าไปเลย ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยจ้ะเพราะว่าเราจะทานกินเราจะรับประทาน คนในครอบครัวนะจ๊ะไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้นะ ใส่เครื่องปรุงไปแล้วจ้ะใส่เครื่องปรุงไปแล้วนะคะโอเค คลุกไปเลย เดี๋ยวไปขยำอันนี้ต่อ ปลาหมึก อันนี้ปลาหมึก ปลาหมึกก็เช่นกัน ใส่แล้วทุกอย่าง ปลาหมึก หมักไว้ก่อน โอเค อืมอันนี้ก็อร่อย โอเคจ้านัวพอดีเลย จบหมักไว้ก่อนเด้อ ซีฟู้ดจ้า เสร็จแล้วเด้อ น้ำจิ้มซีฟู้ดกรุบกริบมากเลยนะชิมสิ อือหือเผ็ดมาก
อืมมันจะบังเลย
อืม เนาะ เราต้องหั่นแซ่บจ้าหมูหมักอร่อยมากเลยนะ เราอยู่ที่ไร่กระหลงรีสอร์ทนะจ๊ะ ย่างหมูกันเด้ อย่างหมูกัน ว้าว เดี๋ยวกลับด้านเลยนะจ๊ะ
ทางปาดมาจากน้อยมาเสีย
ไปได้ดำทุกวัน โอ้โหวันนี้เราจะมีปาร์ตี้นะจ๊ะกุ้งน่ากินมากเลย ชอบ
ดีนะสิตีนะมันไปอยู่อย่างเขาเลยนะ
เอาเอา อืม อืมอืมอืม
ตีไป
โอเคได้แล้วจ้า
ตีไป